สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพามาเฮ็ดน้ำยาปลาช่อนเนาะค่ะ ที่เราเตรียมไว้ก็มีน้ำปลาร้าจ้า น้ำตาลกับเกลือค่ะ ผงนัวจ้า กระชายค่ะ พริกสดจ้า ต้นหอมค่ะ ใบมะกรูดนะจ้า ลูกชิ้นปลาค่ะ เนื้อปลาเราตำเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นปลาช่อนนะจ้ามื้อนี้ พริกแกงค่ะตำเองจ้ามื้อนี้ หัวกะทิค่ะ หางกะทิจ้ะ ก่อนอื่นเราใส่หัวกะทิลงในหม้อก่อนเนาะค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปก่อน เปิดไฟขึ้น ใส่หัวกะทิแตกมันก่อนเนาะค่ะจังใส่พริกแกงกับเนื้อปลาจ้ะ หัวกะทิเริ่มได้แล้วเนาะค่ะเราก็ ใส่พริกแกงลงไปเลยจ้ะ ใส่พริกแกงก่อนค่ะ คนให้พริกแกงแตกออกจากกันก่อนเนาะค่ะ ใส่เนื้อปลาเลยค่ะ ตามด้วยหางกะทิเลยค่ะ ใส่ลงไปเบิดเลยค่ะ ต้องรอให้เดือดอีกจักหน่อยก่อนเนาะค่ะจึงจะได้ปรุงรสค่ะ หม้อเริ่มเดือดขึ้นมาแล้วนะคะเราจะปรุงรสแล้วเนาะค่ะ ใส่ผงนัวลงไปเลยจ้ะ น้ำตาลกับเกลือค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่กระชายกับ พริกสดลงไปเลยค่ะ เอาคนจักหน่อยก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราเทลงไปมันหันจะได้ละลาย น้ำยาปลาช่อนเด้อค่ะอย่างข้นเลยจ้ะ เข้มข้น เฮ็ดกินเองเนาะจ้ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าหอมๆค่ะใส่ลงไปเลยจ้ะ เราจะใส่ลูกชิ้นปลานำจ้ะ หอมเลยพี่น้อง เดี๋ยว ตามด้วยหัวกะทิเนาะค่ะที่เราเตรียมไว้แบ่งไว้เรียบร้อยค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ชิ้นก็เริ่มลอยขึ้นมาแล้วจ้า ชิมจักหน่อยเนาะค่ะ กินกับขนมจีนพอดีเลย ให้เพิ่นเดือดจักหน่อยเนาะค่ะไม่จะได้ใส่ ใบมะกรูดกับต้นหอมโรยค่ะ เดือดแล้วเนาะค่ะบัดนี้เราก็ใส่นี่เลยจ้ะที่เราเตรียมไว้ ใบมะกรูดกับต้นหอมค่ะโรยลงไปเลยจ้า หอมค่ะกว่าเก่าบัดพี่น้องหอมใบมะกรูดกับต้นหอม นี่ก็สุกเลยค่ะนี่ พร้อมกินแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิตักราดเลยเนาะค่ะ ตักราดขนมจีนเลยค่ะ หมักแบบน้ำท่วมๆเนาะค่ะ มันแซ่บ เสร็จแล้ว พร้อมกินแล้วจ้า
เป็นที่เรียบร้อยกับเมนู
ขนมจีนน้ำยาปลาช่อนจ้า
กินน้ำยาปลาช่อน
แซ่บๆนัวๆเลยค่ะ
สุดยอดเลยพี่น้องนะ อากาศ ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจกันครับพี่น้องนะที่นี่พี่ไว้ต้องมีพอๆกันที่หน้าครับผมสวัสดีครับ